ศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน พบกับ คุณวันวิสาดวงประเสริฐนะครับ กราบขอรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง และติดตามไปด้วยเพลงสามบอนะครับน้องบิ๊กเด็กราบ อย่าลืมอุดหนุนร้านน้ำน้องบิ๊กด้วยครับพี่น้องนี่ครับ หรือท่านต้องการตารางงานก็ไปที่รถน้ำกันเลยครับมีจำหน่าย เดือนพฤษเมษาพฤษภามิถุนาครับ เดี๋ยวเดือนพฤษภาวันที่6นะครับวัดดอนประดู่และวัดสว่างอารมณ์ พบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร และก็31พฤษภาคมครับวัดสตือนะครับพี่น้อง
ดิฉัน แม่นง วันนา
แม่
นั่งมองหน้า ลูกชาย ลูกมีความรัก อยู่ในใจ ลูกไม่ ต้องอาย คนอื่น
รู้ใจเหลือเกิน
ลูกไม้ จะเด็ด ดอกฟ้า ให้สม รังความรัก ไม่นั่งมองหน้า ลูกคิดหนัก อยากให้ ความรักราบรื่น ลูกจะโชคร้ายหรือได้ ดี ทุกอย่างต้องมี จุดยืน
เป็นแม่เป็นลูกกันแท้ๆนะรู้ใจลูกขนาดนี้
แม่รู้ใจลูกหมดทุกเรื่องเลยแหละ
โอ้ ลมเอ่ย ลมรัก มันผ่าน มาพัด อกผม ต้องนั่ง ใจลอยปล่อยอารมณ์ มันทำให้ผม สดชื่น แม่นาตยา ยอดกิ่ง ตัวพี่ รักจริงจากใจ ไม่คิด จะจากจางหาย ไปให้ เจ้าอายคนอื่น ทุกเช้าเพล เย็นยาม คิดถึง ทุกค่ำทุกคืน
ขอบคุณคุณเตี้ยนะครับครับคุณมาครับ
แม่ ไหนๆแม่ก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว รามินทร์เนี่ยและองค์หญิงนาตยา รักด้วยความจริงใจ แต่ว่าไอ้ฐานะของลูกนั้นมันต่ำจนเกินไป ลูกไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีบุญได้อยู่คู่กับองค์หญิงเขาหรือเปล่า
ลูกคิดมากเกินไปหรือเปล่าลูก แม่น่ะรู้ใจองค์หญิงเธอท่านก็มีใจรักให้กับลูกเหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งตั้งหลายปีแล้วลูกกับฟ้าหญิงเธอรักกัน ถ้าหากว่าวันนี้เป็นวันสำคัญประลองฝีมือถ้าลูกไม่ไปจะเสียโอกาสนะลูก
แม่ องค์หญิงนาตยาแม่ก็รู้ว่าองค์หญิงเก่งเพลงดาบเพลงทวนไม่มีชายใดที่จะเทียบองค์หญิงได้ ในแผ่นดินไทยเหนือนี้ ใครก็สู้องค์หญิงไม่ได้เลยแล้วก็บอกฉันจะไปสู้อะไรกับองค์หญิงนาตยาได้
แม่รู้ไอ้เรื่องแพ้ชนะเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งแม่คิดว่าองค์หญิงน่ะเขาต้องคิดอะไรไว้ในใจอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าหากว่าลูกแม่ไม่ไปไม่ทำตามหัวใจที่ลูกเรียกร้อง แล้วลูกไม่ได้รักกับคนที่ลูกจะรักลูกจะเสียใจไปตลอดชีวิตเชียวนะลูกถ้าเชื่อแม่ต้องไปกับแม่พ่อรออยู่ในเมืองแล้ว
ผมไม่กล้านะแม่แล้วราชบุตรต่างแคว้นมาตั้งเยอะตั้งแยะไปหมด แล้วถ้าเกิด ผมไปแพ้ขึ้นมาแล้วแม่ไม่อายเขาหรือไง
ถ้าหากว่าลูกรามินทร เป็นลูกของแม่และพ่อโยธินก็ต้องกล้าสิลูก เอาเถอะนะแม่เป็นกำลังใจให้ไปลูกไป
ถ้าแม่เห็นดีเห็นงามก็ความรักของลูก ลูกมีใจ แม่ไปเอาตังค์ก่อน ขอบคุณนะครับ
ขอลากันสักนิดหนึ่งนะครับโลหนึ่งสองสามสี่
เอาวะ เป็นไงเป็นกัน
โล
การประลองครั้งนี้จะแพ้ชนะไม่สำคัญแล้ว สิ่งสำคัญที่สุด ต้องไปรักษาหัวใจข้ารามินทรไว้ก่อน เขาแม่เห็นดีเห็นงามด้วยลูกจะไปประลองฝีมือในครั้งนี้ จะไปประลอง ในครั้งนี้ ขนาดตยาแม่คนดี พี่ ยอมทำ ลูกจะไปไปเถอะแม่ นาตยา
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง